คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk
ช่วงนี้ช่วงคุยกันวันเสาร์ Saturday Talk นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณหมอชาญวิทย์โคธีรานุรักษ์ เป็นนวัตกรรมบำบัดทางการแพทย์แนวโฮลิสติก สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ ผมเองเนี่ยมาพึ่งบริการศูนย์โรคปวดสหแพทย์อยู่เลย
ครับผม
ที่นี่
ครับ
ทีนี้โฮลิสติกเนี่ยคุณหมอฮะเอ่อหมายความว่ายังไง
โฮลิสติกก็คือการการมองทุกอย่างเป็นแบบองค์รวมองค์รวม
องค์รวม
ครับก็คือมันต้องมีมีมิติของทางสรีระมิติทางร่างกายทางจิตใจและก็ทางสังคม
อืม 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 อย่างอย่างคุณหมอเนี่ยผมทราบมาว่าคนที่มารักษาคุณหมอเนี่ยเป็นญี่ปุ่นซะเยอะ ทางแนวตะวันออกเนี่ยจะรักษาเชิงตรงนี้
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะมนุษย์เราเนี่ยจะจะเป็นมีวิวัฒนาการที่มายืนสองขา
ครับ อืมอืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอมายืนสองขาปั๊บเนี่ยไอ้ร่างกายเราเนี่ยมันจะไม่ค่อย
อืม
stable
อืม
ถ้าเป็นพวกสุนัขพวกแมวจะยืนสี่ขา มันจะ stable หลังจะ stable มันก็เลยทำให้มันมีมันไม่ได้ไม่ได้เป็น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 หลักที่มันแข็งแรงเต็มที่
มันอ่า
เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเดินผิดท่าหรือพิมพ์คอมพิวเตอร์ผิดท่า
อืม
มันก็จะก่อให้ปัญหากับหลัง เกิดปัญหากับหลัง
ธรรมชาติสัตว์อื่นเนี่ย
ครับ
จะไม่ยืนอย่างนี้
ครับ
จะไม่ยืนตรงอย่างนี้
ครับผม
ลิงเนี่ยลิงถือใกล้ที่สุดแล้วแต่ลิงก็ยังใช้มือ
ครับ ครับพวกลิงพวกหมาแมวไม่มีโรคปวดหลัง
ไม่มีใช่ไหมฮะ
เพราะเขา stable มาก
นี่เป็นนี่คือโรคโรคประจำตัวของมนุษย์
โรคที่เกิดในมนุษย์ใช่ครับ
อืม
ถ้ายิ่งมีเครื่องมือเครื่องไม้มา
อืม
มามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะฮะก็จะมีโอกาสซึ่งจะเกิดการปวดเกิดขึ้นที่หลัง
อืม อืมอืม
ก็เช่นคอมพิวเตอร์มา ก็ยังมีเกิดโรคปวดที่เกิดจากการใช้งานที่เกร็ง
ครับ
ใช้มือเกร็งว่าก็จะเกิดปวดหลัง
อ่ะอย่างผมเนี่ยท่านผู้ชมผมมาหาคุณหมอเนี่ยเพราะว่าข้างหลังผมเนี่ยตึงไปหมดถึงคอ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าผมนั่งนั่งโต๊ะทำงานมากไป
ครับนั่งโต๊ะทำงานที่ผิดท่ามากเกินไป
ที่ผิดท่า
โต๊ะทำงานที่มีอยู่ในประเทศไทยขณะนี้
อืม
นะครับ จะลอกเลียนแบบมาจากต่างประเทศ
อืม
ความสูงอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ยังเหมือนต่างประเทศ
อืม
แต่เราลืมไปว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาตัวสูงกว่าคนไทย
อืม อืม
โดยเฉลี่ยแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อโต๊ะที่มันสูงเท่าคนต่างใช้เหมาะสำหรับคนต่างประเทศ แต่คนไทยมานั่งเนี่ยแล้วยิ่งคอมพิวเตอร์ตัวมาตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยแล้วเวลาพิมพ์เนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้มันเกร็ง
ครับ อืม
แล้วยิ่งคนไทยเราบางทีเวลาใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีไอ้ตัวตัวตัวแป้นพิมพ์
อืม
มันมีที่ตั้งอยู่ข้างล่างไม่สะดวกก็เอาขึ้นมาตั้งข้างบน
อืม อืม
ก็เลยพิมพ์แบบเกร็งตลอดเวลา
อ๋อ
กล้ามเนื้อมันก็เลยแข็งเกร็งตลอด
แล้วเครียดด้วยไหมเครียดด้วยไหมมันเกี่ยวไหมฮะ
เครียดก็เป็นปัจจัยเสริม
อืม เป็นปัจจัยเสริม
ปัจจัยหลักปัจจัยหลักคือ posture ที่ผิด
ปัจจัยหลักคือ posture คือลักษณะ
posture ผิด ครับการ
ผิด
นั่งนะฮะ
ครับ
ที่มีโอกาสที่ที่ผิดก็คือนั่งพิมพ์คอมแล้วมันเกร็งหรือชอบนั่งสี่สิบห้าองศานั่งแบบเนี้ย
เออ เออ อืม
พวกเนี้ยก็ผิดนะฮะเพราะทำให้หลังมันเกร็งมากไป
เออ นั่งนั่งนั่งเอนไป
ฮะนั่งเงี้ยนั่งเอนปวดหลัง
ครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ก็จะเป็น
ก็ยังมีโรคพวกนี้เยอะมากเลย
ไอ้โรคเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าถ้าผมถามคุณหมออย่างเงี้ยถูกไหมว่าคนในเมืองจะเป็นมากกว่าคนชนบทไหม
ครับคนที่ทำงานอยู่ในเมืองกับหัวเมืองคนที่ทำงานในออฟฟิศจะเป็นมากกว่าคนชนบทแต่คนชนบทเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ปวดหลังนะครับก็เป็นการเกี่ยวข้าวที่ผิดท่าก็ปวดหลัง
อืม อืม อืม
นั้นชาวชาวนาเราเนี่ย
อืม
ปวดหลังกันไปแถวเลยแล้วทุกวันนี้ก็บางที
เพราะว่า ก้มตลอด
ก็ก้มก้มตลอดเรายกของผิดท่ามันก็ปวดหลังเพราะฉะนั้นพวกศาสตร์พวกนี้มันจะเกี่ยวเรื่องของ
ก้มตลอด
พฤติกรรมเรื่อง posture ของของเราถ้าเราเข้าใจที่จะดูแล
ฮะ ฮะ
posture เราให้ดีนะครับให้มันถูกสุขลักษณะ
อืม อืม
นั่งก็นั่งให้มันถูกท่าเดินก็เดินให้มันให้มันตรงไม่ใช่เดินเอาคอไปข้างหน้าอย่างนะฮะหรือว่านอนก็นอนให้มันสบาย
อืม ฮะ ฮะ เวลาเวลาปวดเนี่ยคุณหมอมันปวดที่มันปวดเนี่ยอย่างเงี้ยมีกระดูกตรงนี้อันนี้เกี่ยวด้วยป่ะไม่รู้แต่ว่านี่คือกระดูกสันหลัง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วมันมันมันเกี่ยวที่กล้ามเนื้อหรือมันเป็นตัวกระดูกหรือมันอะไร
ในกระดูกเราเนี่ยนะฮะไอ้บนกระดูกเราเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะถูกครอบ ครอบคลุมด้วยกล้ามเนื้อคราวนี้กล้ามเนื้อเราเนี่ยในแต่ละมัดแต่ละมัดแต่ละมัดเนี่ยนะฮะในร่างกายเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อกัน
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าพอเราสมมติเราเกร็งที่บ่า
อืม
เราพิมพ์คอมแล้วเกร็งที่บ่า
อืม
ไอ้มัดกล้ามเนื้อที่บ่าพวกทาพิเชียสมันเกร็งปั๊บเนี่ย
อืม
มันก็มันก็มีการเกร็งต่อเนื่องมาที่กล้ามเนื้อบริเวณหลัง
อืม
แล้วก็บางทีก็เกร็งขึ้นไปที่กล้ามเนื้อบริเวณหัว
อืม
เพราะนั้นคนที่พิมพ์คอมเนี่ย
ครับ
ผิดท่าบางทีปวดบ่าก่อน
อืม
แล้วก็ไปปวดหัว
ปวดบ่าปวดหัว
แล้วก็มาปวดหลัง
แล้วก็มาปวดหลัง
เป็นโรคที่คอมมอนมากเลยแล้วถ้าเรา ถ้าเราพิมพ์ผิดท่าเนี่ยทำไมมาถึงทำไมมาถึงปวดเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยปกติเวลานั่งเวลาเรา
ครับ ฮะ
ธรรมดาของสรีระเนี่ย
เออ
มันต้องมีการเคลื่อนเข้าหากัน
ครับ
แล้วก็เคลื่อนออกจากกันมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดกล้ามเนื้อมันต้องสรีระปกติมันต้องเคลื่อนเข้า
อืม มีคลายมีมีอะไรพวกเนี้ยฮะ
หามีหดมีคลาย
มีหดมีคลาย
แต่ถ้าเผื่อเราไปพิมพ์คอมแล้วเกร็งเนี่ยมันมีแต่หดแล้วก็คลายน้อยแล้วก็หดแล้วก็คลายน้อยแล้วก็หด
อืม
มันก็เกิดปฏิกิริยาที่ทำให้มีการหดเกร็ง
อืม
พอหดเกร็งปั๊บเนี่ยมันก็จะ พบกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคั่งของกรดแลคติกใน
อืม
ในกล้ามเนื้อบริเวณนั้น
มันอันตรายมัน
ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เวลา ก็ถ้าเผื่อว่ามีการหดเกร็งเนี่ยต่อเนื่องกันเนี่ยประมาณสักสามเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะหดเกร็งค่อนข้างจะนาน
อืม
ในการหดเกร็งที่เรียกว่า เรียกว่ามันมันคลายยาก
อืม
นะฮะ
อืม
บางคนก็บางคนก็ ไม่เข้าใจนึกว่ามันเกร็งงี้ก็ก็เป็นนวด
อืม อืม
ทีนี้ถ้านวดเนี่ยนวดเบาๆ เพื่อให้มันคลายโอเค แต่ถ้านวดแล้วเนี่ยเกร็งมากเกินไป
อ่า อืม
นวดแรงมากไปกล้ามเนื้อมันก็ยิ่งยิ่งมีโอกาสเกร็งเพิ่มขึ้น
อืม บางคนบอกว่าชอบนวดหนักๆอืม
ครับอันนั้นนะฮะอันนั้นถ้าเผื่อว่าอยู่ในมือของคนนวดซึ่งเขาไม่ได้มีประสบการณ์ที่แท้จริง
อืม อืม อืม
นะฮะ มันจะรู้สึกเหมือนดีในวันสองวัน
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตรงส่วนที่ที่บอกหนักๆแล้วสบายๆเนี่ย
อืม อืม
มันจะเกิดการ injury คือการช้ำ
อืม อืม
ช้ำแล้วมันก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันพวก fibrosis ขึ้นมา
ฮะ
มันก็กลายเป็นพังผืดเกิดขึ้น
อ๋อ มันก็ยิ่งทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นแข็งใหญ่
นะฮะ ยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเกร็งง่ายกว่าปกติมากขึ้นไปอีก
อืม บางคนเขากินยา
ครับ
คุณหมอ
ครับ
ที่นี่รู้สึกไม่ค่อยแนะนำให้กินยา ไม่แนะนำให้กินยา
คือเอ่อ ตอนที่เราเรียนตอนที่เราเรียนแพทย์เนี่ยนะฮะพวกเราก็จะตอนชั่วโมงของการสอนเรื่องทานยาเนี่ยก็จะมียากลุ่มที่เป็นพวก
ครับ อืม
เราเรียกว่า เอ็นเซด นะเป็นยาแก้อักเสบ
เอนเซด อืม
ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะครับมีตั้งแต่บอกว่ากินแล้วมีผลต่อกระเพาะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมียาที่บอกว่ามีผลต่อกระเพาะน้อย
อืมอืม อืม
แต่จริงๆก็ยังมีผลต่อกระเพาะอยู่
อืม
นะฮะ
อืม
ก็พอกินเข้าไปเนี่ยนะฮะการอักเสบ มันก็จะดีขึ้นแต่พยาธิสภาพยังอยู่
อืม
ยังเกร็งอยู่เหมือนเดิม
อืม อืมอืม
นะฮะ นี่บางคนกลายเป็นอย่างนี้พอกินยาไป เออกินไปเรื่อยๆ
อืมฮึ
พอกินไปมันก็ไม่ปวดใช่ไหมฮะ
อืม
พอไม่ปวดก็เลยไม่ได้ไปสนใจกับว่าสาเหตุการปวดคืออะไร ก็กินยาไปเรื่อยเออมันไม่ปวดนี่
อืม อ่า
ก็มันก็เอามันอยู่
ยาช่วยละยาช่วยละเออ
ยาช่วยละแต่ก็พิมพ์ผิดไปเรื่อย
ผมยังเข้าใจผิดเลยเหมือนกับมันผมไปคิดว่ายาเนี่ยไปช่วยคลายให้ทำให้ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ปวด
นะครับ อ่า มียาบางตัวช่วยคลาย
อืม
แต่ว่า ส่วนใหญ่ยาที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อเนี่ย
แต่ไม่ใช่ยาแก้ปวดหัวที่ผมกินแน่เลย
ยาที่คลายกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ยังมีผลต่อกระเพาะ
ฮะ อืม
แล้วก็คลายก็ไม่ได้เป็นการคลายถาวร
อ๋อ อ่า
เป็นการคลายชั่วประเดี๋ยวประดาว
อ่าถ้างั้นก่อนที่จะเรื่องรักษาเนี่ย
ครับ ครับ
หมอต้องแสดงให้ผมดูแล้วนั่งให้ถูกคืออะไรอ่า
นั่งให้ถูกก็คือว่าเเราก็ต้องนั่งให้
อ่าอย่างเงี้ยโต๊ะอย่างเงี้ยถูกไหมเนี่ย
โต๊ะอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสูงกว่าปกติจริงๆต้อง
จริงๆแล้วมันต้องสูงเท่าเท่าไหร่ฮะ
จริงๆคนไทยเนี่ย
อืม
คนไทยเนี่ยนะฮะถ้าจะทำโต๊ะเนี่ยก็บอกเอาโต๊ะ
อืม
standard เนี่ย
อืม
ลดลงไปสิบเซน
สิบเซน
สิบเซนแต่อันนี้สำหรับสำหรับ
ฮะ
แนวแนว สำหรับคนไทยที่มี
average
average
อ่าทั่วไปนะ
แต่ถ้าคนไทยที่แบบสูงสูงมากๆนะเช่นร้อยแปดสิบเหมือนฝรั่งไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ขนาดนี้ก็ถูกละให้มันอยู่แถวแถวระดับของพุงเรา
อ่า ฮะฮะ อ่าโอเคผมผมผมกะเอาอะ
แถวแถวเอบริเวณพุงเรา นะฮะ
นะ
อันนี้เหมาะอันนี้ปลอดภัยที่สุด
ฮะ หมดเพราะว่าเวลาเราเขียนเราไม่ต้อง
ไม่เก่ง
ขึ้นมา
ครับเขียนก็เขียนสบายใช่ครับ
เอาแขนขึ้นมาเขียนเขียนลงเขียนลงไป
ฮะ
ฮะ
อย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขียนต้องเก่งละ
อืม
นี่ถ้าเผื่อให้มันเตี้ยลงมันก็เขียนอย่างงี้ไม่ต้องเก่ง
อืม
เห็นไหมอย่างนี้การเกร็งขนาดนี้กับเกร็งขนาดนี้มีผลต่อกล้ามเนื้อข้างหลัง
ฮะ อ๋อแขนมันเหมือนกับทิ้งลงไป
แตกต่างกันใช่ครับ
ไม่งั้นเราต้องคาไว้ตลอด
ถ้าคางงี้ปั๊บไอ้นี่เกร็ง
แต่โต๊ะคอมพิวเตอร์สมัยก่อนคุณหมอโต๊ะคอมพิวเตอร์สมัยก่อนมันมีที่เลื่อนออกมาให้คีย์บอร์ด
ครับ มีแท่นวางใช่ครับ
ไอ้โต๊ะคอมพิวเตอร์สมัยใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วคือคุณคือไม่ใช่เราไม่มีหรอกคนเอามาวางบนโต๊ะทำงานเลย
ใช่ครับถ้าทำไมจริงๆแล้วถูกสูงขนาดที่ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยฮะก็คือไอ้คีย์บอร์ดมันต้องอยู่
ครับ
ที่แท่นที่วางเอาไว้เห็นไหม
อืม
พอดึงออกมาปั๊บแล้วก็พิมพ์เนี่ยไอ้ตัวแท่นคีย์บอร์ดมันเท่ากับระดับ สะดือเรา
ผู้ระดับอ่า
พอดีเลยเห็นไหม
อ่าสะดือพอดี
แต่เราก็ด้วยความที่ว่าเอ้ยมัน ดูแล้วมันเตี้ยไปดึงขึ้นมา